นายสมปองนกูลและนางสาวปิยนุชพึ่งวีรวัฒน์สองสามีภรรยาเจ้าของโกดังเก็บดอกไม้ไฟตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสถูกตำรวจควบคุมตัวเนื่องจากเป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดนราธิวาสในข้อหากระทำความผิดฐานกระทำการโดยประมาทและกระทำการนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้รับอันตรายสาหัสและได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจร่วมกันทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันฝ่าฝืนในคำสั่งของเจ้าพนักงานตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและร่วมกันก่อสร้างดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่นั้นเลือกใช้ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสแทนการไปควบคุมตัวที่สถานีตำรวจภูธรมูโนะเนื่องจากเป็นการป้องกันความวุ่นวายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งครอบครัวของผู้สูญเสียบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายซึ่งมีความโกรธแค้นรวมถึงการรวมตัวกันเดินทางมารุมทำร้ายหรือประชาทัณฑ์ได้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าจากการสอบปากคำทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์ต่อคดีโดยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าซื้อสินค้ามาจากประเทศจีนมีการขนส่งขนย้ายอย่างไรข้ามด่านด้วยวิธีไหน นอกจากนี้จะขยายผลการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตต่อหน้าที่เพราะจากการสืบสวนพบว่าในที่เกิดเหตุมีพลุมากถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมทั้งที่มีหน่วยงานของรัฐ ห้าถึงหก หน่วยงานจะต้องเข้าไปดูแลทำไมถึงปล่อยปละละเลยได้โดยจะได้ตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางขั้นตอนการนำเข้าว่าสำแดงการนำเข้าถูกต้องหรือไม่มีการจดแจ้งจำนวนนำเข้าเข้ามาอย่างถูกต้องหรือไม่ขั้นตอนการขนส่งมีวิธีการอย่างไรและมีการอนุญาตขนส่งหรือไม่ค่ะ